อร่อยอ่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ถั่วนะ
ถั่วใช่ค่ะ
ถั่วมากลงน้ำมะพร้าว
ด้วยความที่เขารสพุ่งเขาเลยไม่โดนน้ำมะพร้าวกบเท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะไปลองชาเขียวที่ร้าน IKISAKI นะคะ ซึ่งก็มีที่จอดรถอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะคือบริเวณนี้นะคะแล้วก็น่าจะเป็นในส่วนของบริเวณหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปในร้านกันค่ะ
ขนมชั้นค่ะ